เนาะแม่ชีแล้วก็ญาติธรรม วันนี้เป็นวันที่ 5 เมษายน 2566 นะ เช้านี้นะ ก็ยินดีต้อนรับ แม่ชีบวชใหม่อีก 6 คนเนาะ รวมหมดก็ทะลุ 200 แล้ว 202 แม่ชี <laughs> ฮะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เป็นครอบครัวใหญ่ นะ เป็นครอบครัวผู้ใฝ่ธรรมนะ เมื่อคืนนี้ หลวงตาก็ พา แม่ชีนั่ง บูชา ธรรมแม่ชีจิตเนาะ ก็ขออนุโมทนาสาธุการกับแม่ชีที่ทำความเพียรเมื่อคืนนี้ยันแจ้งเนาะ บางคนก็นอนยันแจ้งเหมือนกัน นะ ต้องทำแค่อีกแล้วล่ะ นะ เพิ่มอีกสัก2 หรือ 3นะ วันที่ 7 นี้ก็จะบวชพระอีก5 รูปเนาะ อีก5 รูปเนาะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็จะมี พระแม่ชีจำนวนไม่น้อย นะ หลวงตา เคยพูดไว้ว่าจะรับแม่ชี150เอาไปเอามาก็ทะลุ200แล้ว นะ เพราะว่า หลวงตาก็ ปฏิเสธไม่ได้ นะ เพราะว่าผู้คนก็ตั้งใจ นะ ที่จะมาฝึกมาหัดตัวเองเนาะ เมื่อคืนนี้ หลวงตาได้เข้าไป ดูคลิปที่ YouTube ที่ มีคนบอกว่า หลวงตา เป็นพระติดบุหรี่ นะ พระสิ้นคิดติดบุหรี่ และว่าหลวงตาเป็นอรัชชี คำว่าอรัชชีในความหมาย ในความรู้สึกในความนั่นไม่รู้จะตรงหรือเปล่านะถ้าเป็นอักษรศาสตร์แต่ความหมายก็คือหลอกเขากินนะ นั่นแหละเรียกว่าอรัชชี หลวงตาก็เห็นนานแล้วล่ะแต่ไม่ได้ตอบโต้ เพราะว่าในความเห็นเขา บอกว่าหลวงตาติดบุหรี่นะ เป็นอรัชชี ที่จริง มันหมายรวม ถึงครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นใครที่สูบบุหรี่ก็เป็นอรัชชีหมดเลย ไม่ได้ด่าแต่หลวงตาไง <laughs> จริงไหมล่ะพระคนไหนสูบบุหรี่ก็เป็นอรัชชีหมดแหละเพราะคนนั้นก็รับไปเองก็แล้วกัน เนาะ <coughs> ใครสูบบุหรี่ก็ <coughs> รับไปก็แล้วกันเนาะแต่ส่วนสำหรับหลวงตาไม่รับหรอก นะ แต่บังเอิญมี อีกคนหนึ่ง นำ คลิปนี้ไปตอบโต้แทนหลวงตาหลวงตาก็ไม่รู้จัก นะ ก็เลย ก็มีนะ เพราะทุกคนก็เต็มไปด้วยเหตุผลของตัวเองอะเนาะ บางคนพูดธรรมะไม่ได้พูดธรรมะแบบโดยตรงพูดธรรมะ คือ พูดด่าพระนะนั่นคือธรรมะเขา เพราะว่าไม่ได้ถูกแต่หลวงตามันด่าทุกคนในโลกนี้มันดีคนเดียวไง นะ หลวงตาคิดว่า ศาสนาพุทธ พุทธบริษัทสี่นี้นะ กรรมใครกรรมมันเนาะ
ตาครับแล้วเขาก็เข้าใจว่าหลวงตากล่าวหาพระพุทธเจ้าว่ามีความอยาก
อันนั้นแหละคือเรื่องบ้าเลยนะ มันบอกว่าหลวงตาเนี่ยว่าพระพุทธเจ้าจับจ้วงพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้ามีความอยากนะ การกินข้าวนี่เป็นความอยากไหมล่ะ อานนท์ไปตักน้ำให้เรากินหน่อยเราหิวน้ำอย่างนี้เป็นความอยากไหมล่ะ หลวงตาแค่อุปมา มันน่ะปัญญาอ่อน ฮะ มันไม่มีปัญญาหรอกโคตรโง่เลยเนี่ย นะ ถ้าไม่มีปัญญามันจะไปด่าคนอื่นได้ไงเอาเวลาไปภาวนาไปทำความเพียรแล้วหลวงตาก็มั่นใจมันไม่ใช่ศาสนาพุทธหรอกเพราะคำสอนมันไม่ใช่ ที่มันพูด นะ <coughs> หลวงตาว่า <coughs> ความอยากเนี่ย สูบบุหรี่ก็ตัณหามันบอกงี้เป็นความอยากอย่างเงี้ย นะ มันกินข้าวก็เป็นความอยากสิ ฮะต่อไปมันก็คงห้ามพระไม่กินข้าวอ่ะ ฮะ หลวงตาก็เลยอุปมาว่าพระพุทธเจ้าเดินไป วันละเกือบ20 โยชน์เพื่อจะไปสั่งสอนเขาก็เป็นความอยากสิหลวงตาอุปมาอย่างเงี้ย ไม่ได้หมายความว่าพระพุทธเจ้ามีความอยากหรือไม่อยาก แต่ด้วยปัญญาโง่ๆของมันน่ะนะ มันมองประเด็นยังไม่ออกเลย ใครฟังมันก็บ้าแล้วเหมือนกูกำลังบ้าไปฟังมันอยู่เนี่ย <laughs> พูดแล้วขึ้นเลยนะเนี่ย <laughs> ขึ้นบ่อยเหลือเกินช่วงเนี้ย <laughs> ก็มันมีปัญญาอะไรไปด่าคนอื่นมีปัญญาไง ฮะ ด่าคนอื่นน่ะคือคนพาลหรือปุถุชน แต่ด่าตนตำหนิตนแก้ไขตนนั่นคือบัณฑิต คนอย่างนั้นมันเป็นคนพาล สันดานหยาบ ฮะ ธรรมดานะแม่สูบบุหรี่กันทั้งบ้านทั้งเมือง ฮะ มีทุกวันเนี้ยรณรงค์โอ้โหไปที่ไหนก็ติด no smoking ฮะ แล้วมันติดทำไมสูบบุหรี่มันชั่วนักหนาไง ฮะ คนไม่สูบบุหรี่กูเห็นไล่ยิงกันอยู่เนี่ยฮะ มันไม่ได้เป็นความหมายบ่งบอกว่าดีว่าชั่วนะนะจริงไหม ชั่วด้วยสันดานต่างหากคนไม่สูบบุหรี่มันก็ชั่วเยอะแยะ ฮะ แล้วคนสูบบุหรี่ก็ไม่ได้ไปด่าคนไม่สูบบุหรี่นะทำไมมึงไม่สูบบุหรี่วะโอ้ไม่เคยว่านะ มีแต่คนที่ไม่สูบบุหรี่มาว่ากูสูบบุหรี่อยู่เนี่ยมึงลองมาหัดสูบเหมือนกูสิมึงทำได้ไหมล่ะ สูบยากจะตายนะบุหรี่ต้องหาไฟแช็กด้วย ฮะมีหลายอย่าง ต้องมีความเพียรหนาๆนั่นนะ จริงไหม แม่ไม่มีปัญญาสูบยังมาว่ากูอีก กูเนี่ยเป็นคนมีปัญญาสูบบุหรี่มาตั้งแต่เด็ก ฮะ เมื่อก่อนอีสานเนี่ย ประเพณีเนี่ย เวลาแขกญาติผู้ใหญ่หรือใครมาหา ต้องมีขันหมากขันยา นะถ้าไม่มีขันหมากขันยาเนี่ยไม่รู้จัก นะไม่มีมารยาท คนสูบบุหรี่เมื่อก่อนมีมารยาทนะใครไม่สูบไม่มีมารยาทนี่มันกลับกันนะสังคมทุกวันนี้ นะ โอ้ยสูบบุหรี่นี่เป็นมะเร็งว่างั้นคนพูดพวกที่ตายกูไม่เห็นสูบเป็นมะเร็งตายอ่ะ ฮะมะเร็งเต้านมเอยมะเร็งอะไรเอยอย่างเงี้ยกูไม่เห็นมันสูบบุหรี่นะ หมอมันก็ว่าไปทั่ว เห็นไหม มาจับหูกูส่องๆโอ้โหเนี่ยฮะไม่มีอะไรไม่มีอะไรจัดยาให้กู 15,000 นั่นน่ะ ฮะ
หลวงตาทำไมพระถึงแพงจังครับ ค่ารักษาพระ
ไม่หรอกมันไม่แพงหรอกหมออยากได้ตังค์เองอ่ะเนี่ยมันหลอกลวงไหมอ่ะ ก็อยากได้ก็ให้มันกูไม่เคยต่อรองมันเลย จริงไหม แค่จับหูกูดูๆแล้วโอ้โหเก่งเหลือเกิน จัดยาบาลาให้กูกับยาแก้แพ้ให้กู 15,000 ว่างั้น โอ้แสดงว่ามันไม่มีค่าไฟกูว่าหมอกูเนี่ยปัญญา ฮะ กูว่ามันโจรชัดๆทุกวันนี้ ฮะ ไหนล่ะจรรยาบรรณมันจะมีได้ไงในเมื่อคนไม่มีความละอายแก่ใจเกิดความโลภ ฮะ แหมที่เรียนหมอเนี่ยเพื่ออยากช่วยคน ฮะ ช่วยกิเลสตัวเองอ่ะกูไม่ว่า ฮะ อย่ามาพูดเลยฮะอันนี้ไม่ได้ว่าหมอนะ <laughs> ว่ากิเลส ว่ากิเลส <coughs> นี่เห็นไหม จะมีเงินมีทองมีอะไรก็ไม่รู้มันหาไปทำไมเยอะแยะ คนจนก็จนคนมีก็มีฮะหายใหญ่ล้นหายน้อยบ่เต็ม ฮะ รวยก็รวยล้นฟ้าจนก็จนจนไม่มีจะกินเนี่ยฮะเห็นไหม แห่งอึดแห่งอยาก เห็นไหม บ่อึดบ่อยาก ฮะ ยิ่งจนก็ยิ่งหิว ยิ่งรวยก็ยิ่งมีมากไม่อยากกินอะไร เพราะมันล้น เนี่ย มันเป็นยุคอะไรก็ไม่รู้ฮะ รับได้หมดแล้วนะ มีปัญญาเหรอ ฮะ
นะครับจาก YouTube ครับ จากคุณธวัชชัยบอกว่าพอมาถึงเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อธิบายแต่สังขารสังขารคืออุปทานดูจะมั่วๆ สังขารคือความคิดมั่วไปหมดสังขตะอสังขตะจำชื่อมั่วกันไปหมดครับคือเขามาดูคลิปกัน ครับ
อ๋อมั่วก็มั่วนะ ไม่รู้ใครมั่วหรอนะ มั่วก็อย่าฟังสินะก็ทำเอาเองให้มันบรรลุไปเลย นะ ไม่ต้องมาฟังกูนะ จะไปเป็นอะไรไป นะ อสังขตะแปลว่าอะไรล่ะ ก็ไม่ปรุงแต่งไง ฮะก็นิพพานนั่นแหละ ฮะก็ไม่ปรุงแต่งอสังขตะสังขตะก็ปรุงแต่งไง มันจะมั่วได้ไงมันละมั่ว
ปฏิจจะครับเขาก็คล้ายๆว่าเขาไม่ฟังแล้วไม่รู้เรื่องเรื่อง
ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยก็อะไรล่ะเกิดเวทนาเกิดตัณหาอุปทานภพชาติชรามรณะ ฮะ อันนั้นเป็นเพียงชื่อมันนะถ้าไปท่องเอาไล่อยู่ขันธ์ห้าขันธ์หกอยู่เงี้ย ฮะ พระอรหันต์บางองค์บรรลุธรรมแล้วพูดธรรมะไม่ได้สักคำเลยนะเพราะท่านไม่ได้รู้เรื่องพวกนี้หรอก กูจะบอกให้ ท่านรู้ท่านก็สอนคนสิอย่าง ปัจเจกพระพุทธเจ้าก็ไม่เห็นรู้สักคำเลยไม่เห็นสอนใครสักคน นะ มันจะเรียกปัจเจกอะ ก็บรรลุเป็นพระอรหันต์เหมือนกัน ทุกวันนี้ มันไม่รู้แหละมันรู้มาก ฮะ มันก็ไปไล่ขั้นนั้นขั้นนี้อยู่อย่างเงี้ย นะ ก็มั่วสิถ้าไปไล่ขั้นนะ ฮะอย่างอานาปาติ16เลยมึงไล่ไปสิ กูถึงขั้นไหนแล้วนะอย่างเงี้ย ก็มั่วสิก็ดูลมก็ดูลมไปสิพระสติลมเข้าพระสติลมออกจบพระไตรปิฎกนี่ ฮะ อะไรเกิดขึ้นก็ถมทิ้งเหมือนน้ำลายช่างหัวมันเนี่ยฮะกลับไปสู่ฐานของอานาปานสติก็จบแล้วจะไปไล่หาคิดหาทำไม อันนั้นเป็นความคิดนั่นน่ะ ฮะ ไม่เชื่อก็ไม่เชื่อเถอะ ศาสนาอื่นเขาก็เห็นไม่เห็นเชื่อ ไม่เชื่อกูก็ไม่ได้เดือดร้อนนะ ใช่ไหม ศาสนาพุทธไม่ได้เดือดร้อนนะมึงจะนับถือไม่นับถือศาสนาไม่ได้เดือดร้อนนะ ฮะ ใช่ไหม เวลากูจะตกนรกเองอะนะถ้ากูทำผิดอะ มันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอมันรับแทนกูได้ไหมอะ ฮะถือว่ากูเป็นตาบอดถือตะเกียงก็ได้นี่ไม่ใช่อะส่องทางให้คนอื่น ฮะ ไม่ไปยากอะไร ฮะ ทุกวันนี้มันมีแต่คนเก่งๆกันนะ เก่งก็เอาตัวให้มันรอดนะรอดออกจากนรกนะ รอดออกจากทุกข์นะ กูเห็นพระกันไปท่องจำเอาเหลือเกิน เด็กป.1 มันยังรู้เลยขันธ์ห้านะครับไปท่องเอา ฮะ รู้มากๆภาวนาก็ไม่ลงมีแต่ความคิดเลย บางคนไม่รู้หนังสือเลยมันยังภาวนาได้ สมัยพุทธกาลไม่เห็นเขาไปเรียนหนังสือเลยไม่มีโรงเรียนฮะแค่ไปนั่งดูลมหายใจเข้าออกเขาบรรลุเป็นพระอรหันต์เอาพระอรหันต์เอาเขาไม่ได้มาเถียงกันหรอก อันนี้ยังไม่เป็นอะไรกันมันเถียงกันแล้ว ฮะ กูว่าน่าจะไปสมัครสสนะพวกนี้เถียงเก่งเงี้ย เป็นหน้าที่ผิดแล้วนะถ้าปฏิบัติธรรมเขาไม่เถียงนะ ถ้าจะเถียงเก่งก็ไปเป็นฝ่ายค้านแล้วนะ มันผิดประเภทแล้วกูว่า หาอาชีพผิดแล้วนะ
มีเฟซบุ๊กถามสภาวะ คุณวิวัฒน์ขอโอกาสครับเห็นสภาวะความคิดอารมณ์ทุกครั้งก็ยังเป็นเราทำอย่างไรจะไม่มีเราครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์
อ๋อไอ้คำเป็นเราเราไม่ได้ละนะแค่เราดูไปเรื่อยๆมันจะหายไปเอง นะเราไม่ได้เป็นผู้ละ นะแค่เราทำไปเหมือนแม่ไก่กกไข่ การภาวนาทำความเพียรเหมือนแม่ไก่กกไข่ แม่ไก่ก็แค่ไปนั่งกกไข่ เมื่อถึงเวลาเหมาะสมลูกไก่มันก็จะงอยปากเจาะไข่ออกมาเอง นะ นั่นแหละนั่นแหละภาวนาเราไม่ได้เป็นผู้ละ เหมือนเราเดินทางไปถึงเนี่ยพอไปถึงแล้วมันเราไม่ได้ละนะ มันทิ้งเองความสงสัยเนี่ยเราถึงแล้วอย่างเงี้ย นะ จำไว้ เพราะมันมัวจะไปละไปอันนั้นอยู่นี่แหละนะ ไม่ต้องไปละเพราะตัวละก็เรานี่แหละละมันก็เลยเป็นตัวเราอยู่เรื่อยๆนะเข้าใจไหม ทำไมอ่ะ เดี๋ยวหลวงตา จิตมันเป็นธาตุรู้ตลอดการยาวนานนะ มันจึงตามรู้รับใช้สิ่งที่รู้ปล่อยวาง รู้ไม่ได้แต่เมื่อมันเห็นการดับรู้โดยสิ้นเชิง มันจึงเห็นว่าที่แท้รู้ไม่จริงมันจึงเลิกหลงเป็นธาตุรู้ เห็นไหม เมื่อมันรู้เมื่อมันเลิกหลงเป็นธาตุรู้มันก็หลุดพ้นจากการเป็นธาตุรู้ก็เลยสักแต่ว่ารู้ ให้โดดเดี่ยวอยู่รู้มาก็รู้วาง เพราะมันหมดสัญญาจ้างกันแล้ว มันก็เลยสบายไม่มีอะไรที่ต้องทำอีก เนี่ยเขาอธิบายอย่างนี้ก็มี แต่สำหรับหลวงปู่มั่น ถ้าไม่ต้องการเกิดอีกมีสติระวังนะตลอดชีวิตมีสติระวังไม่ทำชั่วทางกายวาจาใจมีสติระวังถอดถอนความยินดีไม่ยินดีหูตาจมูกลิ้นกายปฏิบัติอวิชชาโมหะอันเป็นถูกละจิตหยุดปรุงแต่งภพชาติก็จึงดับไป นะ อธิบายเนี่ยมันก็ยังเป็นภาษาอยู่จริงไหม จิตเนี่ยเห็นไหมหยุดปรุงแต่ง หรือเรียกว่าอสังขตะนั่นแหละ จริงไหม อสังขตะไม่ได้หมายความว่านิพพานนิพพานก็เป็นนิพพานแต่ว่าชื่อของนิพพานเขาเปรียบเทียบกันว่าวิสังขารก็คือนิพพาน จริงไหม นิโรธก็ว่าดับลงก็เป็นนิพพานเห็นไหมนิพพานมันจะเป็นชื่อกลางๆอ่ะนะแม้แต่อสังขตะเนี่ยก็เรียกว่านิพพานก็ได้เห็นไหม นะ พระพุทธเจ้า ประทับนั่ง อยู่หลังม่านแห่งความโง่ของทุกคนทุกคน นะ ไม่ต้องไปหาพระพุทธเจ้าที่วัดไม่ต้องไปหาพระพุทธเจ้าที่อินเดีย แต่จงหาพระพุทธเจ้าที่หลังม่านความโง่ของตัวเองนะ ด้วยการฝึกสตินี่แหละ เพื่อจะทำลายความโง่ หรืออวิชชา เพราะสติเราไม่ทันความคิดไง ความคิดก็มาบังหมดคิดไปมั่วไปหมดมีแต่การคาดคะเนคำนวณด้วยเหตุด้วยผลของตัวเอง มันถึงหลงไปด่าไปว่าตำหนิติเตียนกันอยู่ทั้งโลกมันเป็นเรื่องธรรมดา หลวงตาไม่ได้ว่าหรอกนะ อยากว่าก็ว่าเนาะที่พูดเนี่ยพูดเป็นกลางๆนะ หลวงตาไม่มีอารมณ์หรอกนะไม่ได้โมโหนะกูไม่ได้โมโห <laughs> มีคนดูไปนะ
327
กูไม่ได้โมโห กูทนวะ กูเป็นคนมีขันติ กัดฟันพูด นะตลกมากเนาะเถียงกันอยู่เรื่อยเรื่องธรรมะนะธรรมะทำไมต้องเถียงกันเถียงกันนะมันไม่ใช่ธรรมะ นะ ธรรมะนั้นเป็นเรื่องของจิตของใจเป็นเรื่องของสภาวะธรรมชาติ ไม่ใช่คำพูดไม่ใช่โวหาร นะ ไม่ใช่อะไรทั้งนั้นแหละธรรมะ รู้ตัวรู้ตนมันก็มีรู้น้อยไม่เป็นไรขอให้รู้สึกตัวเนาะ วันนี้นะหลวงตาก็พูด ที่พูดเนี่ยไม่ได้พูดอยากเทศอยากอะไรนะพูด เพราะว่าแม่ชีกับพระจัดอาหารนะ เวลาหลวงตาพูดเพื่อนก็จะเผลอตัวเองก็จะได้เอายัดใส่ไปเยอะๆไง พระก็ยัดใส่เข้าไป <laughs> ชีก็ยัดต่างคนต่างยัดระวังมันแตกคาถุงนะเว้ย <laughs>
หลวงตาแถมอีกสักเรื่องได้ไหมครับ
ได้เอาแถมก็แถม
จากแฟนตัวยงของเพจนะครับ คุณวันดี หลวงตาเวลาเราทำบุญจำเป็นต้องกวาดน้ำ คนตายคงจะได้รับไหมครับ
<coughs> คนตายไม่ได้รับหรอกแผ่นดินนะรับ น้ำ นะ คนตายจะรับอะไรได้ นะ ตายแล้วก็ตายไปแต่ก่อนตายนี่สำคัญ รู้ไหม แม่กูตายเนี่ยแม่กูไม่เคยฟังธรรมเลย แค่กูมือแตะแค่3 นาที แม่กูก็สงบลงแล้วก็สิ้นลม นี่แล้วก็มีตัวอย่างแม่กูเนี่ยใส่ โลงเย็นไว้3 วัน 4 วัน นะ กว่าจะเอาออกมาเผาแม่กูก็ยังผิวนุ่มอยู่เห็นไหม ไม่แข็งที่จริงมันแข็งไม่ต้องใส่โลงเย็นก็แข็งแล้วนะเพราะเลือดมันไม่นั่น โอ้ทำไมแม่กูถึงไม่แข็ง ทำไมนุ่ม เหมือนคนนอนหลับเพราะใช้นีเวียหรือเปล่าไม่รู้ จริงไหม แล้วมีสองนะที่กูอยู่เผชิญหน้าได้ก็คือแม่ชีจิตเนี่ยเห็นไหม กูว่าแม่ชีจิตได้เปรียบกว่าแม่กูเยอะเลย แม่ชีจิตเนี่ยกูว่า ผิว ร่างกายไม่แข็งอ่ะ จริงไหม แข็งไหมเมื่อวานนะ ฮะ ใช่ไหม กูจึงไม่ไปดูกูรู้ไง กูไม่ชอบพิสูจน์เมื่อก่อนกูชอบพิสูจน์ตอนนี้กูไม่พิสูจน์แล้ว กูไม่สงสัยขนาด 3-4 วันอยู่เนี่ยไม่ต้องห่วงแข็งอยู่แล้วแข็งตั้งแต่ชั่วโมงแรกแหละ จำไว้ เพราะทุกอย่างมันหยุดปุ๊บเนี่ยเลือดอะไรจะจับ นะ แต่สำหรับแม่ชีจิตเนี่ยกูกล้าเลยว่าไม่ต้องไปดูว่า เพราะเขามี ลูกพี่ดีไง อ้าวรับพร ยะถาวะริวหาปูราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตนินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะจมิชันตุสเบปุเรนตุสังกปาจันโตปรโส ยะถามณีโชติระโสยะถาอภิวารณสีริสะนิจังมุทาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏานติ อายุวโนสุขัง บะลัง สาธุ
เจ้าถังเนาะ